ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องทุกคนครับผม อ่ะมื้อนี้แอดจะพา ไปลุยหลักสิบบนหลักหน่วยบน อ่ะหลังจาก อ่ะหวยออกได้บ่กี่มื้อนะพี่น้องสิครับผม มาเบิ่งกันพี่น้องหลักสิบบนหลักหน่วยบน อ่ะครับผมของงวดประจำวันที่ วันที่สิบหกนะครับผมวันที่สิบหก วันที่สิบหก กุมภาพันธ์นะครับผม กุมภาพันธ์เดี๋ยวเด้อพี่น้องที่ครับผม สองห้า หกหกกัน นะครับผม
โอ้ยบักปอบผัวอี
หลัก
ตัวนี้
สิบ หลักสิบบนพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม อ่ะหลักสิบบน หลักสิบบนมี อ่ะนะครับผม เอาตัวแดงนะพี่น้องฮะ เอาตัวสีแดง มีสอง มีหก มีเจ็ดนะครับผมนี่คือหลักสิบบนเด้อ อ่ะหลักสิบบน มีสองมีหกมีเจ็ดนะครับผมหลักสิบบน ที่นี่มาเบิง หลักสิบ หลักหน่วยล่าง เอาครับผมมาเบิ่งกันตัวพี่น้อง หลักหน่วยบนนะครับผม หลักหน่วย หน่วยบน นะครับผม บนเด้อบนอย่างเดียวพี่น้องซี่ครับผม อ่ะบอกเกี่ยวกับพันเกี่ยวกับราง มีสามนะครับผม มีสี่ มีห้า นะครับผม นี่คือหลักหน่วยละหลักหน่วยบน นะพี่น้องซี่ครับผม หลักหน่วยบน วันที่สิบหกนะพี่น้องซี่ครับผม อ่ะวันที่สิบหกก็ต้องเบิ่งหรอกเนาะสูตรพี่น้องที่ครับผม เบิ่งไปแล้วแอดลงไปแล้ว เอฟ ซี บอกกดเข้ามาเบิ่งแอดจักกันหน่อยเลยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมเราบอกกดไลค์กดแชร์ให้พร้อมแอดก็จะเอาแต่ตัวเลขมาลงให้ เอฟ ซี กันนะครับผม ส่วนสูตรนั้นแอดจะไม่ลงให้ต่อไปนะพี่น้องที่ครับผมว่าจะเป็นหลักหน่วยล่างอ่าหลักสิบล่างหลักหน่วยล่างหลักสิบบนหลักหน่วยบน แอดจะไปเอาสูตรมาลงจะแอดจะจับเอาตัวที่อ่าสิบบนมา อ่าอย่างเช่นมีสองมีหกมีเจ็ดอ่าหลักหน่วยบนอย่างนี้มา อ่ารถพี่น้องที่ครับผม เพราะว่า อ่า เอฟ ซี เอาไปเฮ็ดแล้วก็ บ่ ติดตามแอดได้พี่น้องที่ครับผมหายไป <laughs> อ่ะยอดวิวของแอดบ่ขึ้นเลยพี่น้องที่ครับผมสนั่นเนี่ยเอาเอาแตะโต อ่ะไปรถพี่น้องที่ครับผม หลักสิบบนก็มีสองมีหกมีเจ็ด หลักหน่วยล่างอ่าหลักหน่วยบน มีสามมีสี่มีห้า อ่าบนนะครับพี่น้องบน อ่านะครับผมมาที่นี่มาเบิ่ง แอดจะจับคู่ให้อ่าพี่น้องที่ครับผม อาจจะจับคู่ให้ เพื่อ เอฟ ซี ชอบเนาะพี่น้องเนาะ จะจับคู่ให้เป็นบนอย่างเดียวนะครับผม บน นะครับผม บน จับคู่ อ่า นะครับผมจับมาอย่างสี่เลยพี่น้องอ้าว เอาพี่น้องครับผมจับคู่ นะครับผม เอาเต็มสูตรไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะเอาเต็มสูตรไปเลย นะครับผมเอาสูตรเต็มเต็มสูตรไปเลยพี่น้อง สองสาม สองสี่ สองห้า อ่านี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม สองสี่สองห้า อ่านะครับผม หกนะครับผม หกสาม หกสี่ หกห้า อ่ะนี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม คือเต็มสูตรเอาสูตรเต็มไปเลย ทั้งหมดจะมีแค่เก้าคู่นะพี่น้องที่ครับผม ถ้ามาเจ็ดนะครับผม เจ็ดสาม นะครับพี่น้อง เจ็ดสามอ่ะจะ บอกใครชัดเจนมันได้ขอโทษครับให้พี่น้องมึกมันถือเบิดพี่น้องมึกสิเบิดแล้ว อ่ะแอดยังไม่ได้ไปซื้อมาใหม่ นะครับผม เจ็ดสี่ นะครับผม เจ็ดห้า นะครับผม ทั้งหมดจะมีอยู่เก้าคู่นะพี่น้องที่ครับผมมีเก้าคู่เด้อ นะครับผม ถ้าใครชอบหาหลักสิบนะหลักสิบบน อ่ะหลักหน่วยบน หรือบ่มักแน่นี่ อ่าถ้ามักแตะหลักในเรียกหลักกะ หา มาจับใส่ก็ได้พี่น้องที่ครับผมจะเป็นสองหนึ่งสอง แปดอะไรก็ประมาณนี้ก็ได้พี่น้องที่ครับผม นะครับเนาะ แต่ท่านี้นี่สูตรของแอปมันมาที่พี่น้องที่ครับผม มาอย่างนี้เนาะอ่ามาอย่างนี้แอปก็ต้องเฮ็ดตามนี้ นะครับผม จะเดินดีกันต่อหรือไม่นะครับผมก็เคยเข้ามาอยู่ดอกพี่น้อง เข้ามาสองสามงวดหลุดงวดหนึ่งเข้ามาสองงวดหลุดงวดหนึ่งประมาณนี้ ก็บ่ได้ว่าสิเข้าตลอดไปนะครับพี่น้องที่ครับผม แอดพูดกันตรงๆเลยว่า สูตรมันก็มีหลุดมีเข้านะครับพี่น้อง ฉะนั้นแล้ว แอดเบิ่งแล้วมันเดินดีนะพี่น้องเดินดี คือไม่ค่อยพลาดนะพี่น้องไม่ค่อยพลาดแอดก็เลยเอามา เป็นแนวทางให้ เอฟ ซี กัน เพื่อ เอฟ ซี จะชอบนะครับผมถ้าบ่ชอบก็บ่เป็นหยังพี่น้อง ถ้าชอบค่อยเอานะครับ เป็นแนวทางกันนะครับผม เอาส่วนในใจแอดนี่มักเด้อพี่น้องในใจแอดมักนะครับผม แอดจะชอบกันที่ <coughs> แอดจะชอบกันที่แอดยังบ่ตัดให้นะครับพี่น้องแอดยังบ่ตัดให้ เอาไว้โค้งสุดท้าย นะครับพี่น้องไว้โค้งสุดท้ายแอดก็จะตัดให้เด้อ ก็จะตัดให้ว่า ให้เหลืออยู่สี่คู่นะพี่น้อง แต่ในใจแอดมักอยู่เดี๋ยวนี้ก็คือ สองสาม นะครับผมสองสาม เจ็ดสาม นะครับ กับ ประมาณสองคู่เลยนะแต่ที่จริงก็ตัวนี้ก็มากอยู่หรอกพี่น้องหกสี่นี่นะครับเนาะ ก็ได้เอาประมาณนี้พี่น้องซี่ครับผม แล้วก็คู่หนึ่งนะครับผม เป็นเลขพี่น้อง งวดนี้อาจจะเป็นเลขพี่น้องนะพี่น้องซี่ครับผมเป็นเลขพี่น้อง ให้พิจารณาเบิ่งว่าจะมาบ่ ถ้ามากะ ไปถูกไปนะพี่น้องซี่ครับผมถ้าว่ามากะ ค่อยว่ากัน งวดต่อไป สำหรับงวดนี้ เอาไปเป็นแนวทางกันก่อนพี่น้องซี่ครับผม ไปเป็นแนวทางกันก่อนเด้อถ้าชอบก็เอา ถ้าไม่ชอบก็ผ่าน เอาไว้เจอคลิปหน้าจะออก หลักสิบล่างหลักหน่วยล่างสำหรับคลิปนี้เอาสิบบนหน่วยบนไปก่อนครับผม